สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมหลายท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานของครูหนิง หากคุณผู้ชมย้อนเข้าไปดู ก็จะเห็นภาพครูหนิง ในการแข่งขันในรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการดวลเพลงดัง รายการไมค์หมดหนี้ ไมค์ทองคำสี่ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน เสียงสวรรค์พิชิตฝัน ไมค์ทองคำ8และล่าสุดที่ผ่านมา นั่นก็คือ รายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ กับตำแหน่งแชมป์ 16 สมัย และเป็นการครองแชมป์ที่ยาวนานที่สุด และประทับใจในความสำเร็จในรายการดวลเพลงชิงทุนอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม และเป็นรายการที่คุณผู้ชมจดจำได้เป็นอย่างดี และได้สร้างตำนานกับเรตติ้งครองใจอันดับหนึ่งแบบแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม จนก้าวมาสู่แชมป์ในสมัยที่ 16 ของครูหนิง ที่ได้พ่ายให้กับน้องเจี๊ยบอย่างน่าเสียดายนะครับคุณผู้ชม โดยครูหนิงนะครับ ได้สะสมเงินรางวัลในรายการไปทั้งสิ้น 170,000 บาท คือการจบแชมป์ที่หลายคนนะครับ ที่ติดตามผลงานของครูหนิง ต่างคาใจในการแพ้ในครั้งนี้นะครับ เพราะครูหนิงนะครับ เป็นคนที่มีน้ำเสียงดีมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม แต่หลายคนต่างลงความเห็นว่าครูหนิง เลือกเพลงผิดในการป้องกันแชมป์เพราะเสียงอย่างครูหนิง น่าจะเอาเพลงช้า มาสู้กับผู้ท้าดวลนะครับ และผมก็มีความคิดเห็นว่าถ้าหากครูหนิงนะครับนำเพลงช้ามาใช้ในการแข่งขัน ก็มีโอกาสที่จะชนะเพราะลูกคอ ลูกเอื้อนของครูหนิง ไม่ไปสองรองใคร โดยจะเป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับ หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างออกไป ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ แต่ในการแข่งขันก็ย่อมมีแพ้ มีชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับคุณผู้ชม และการตัดสินของคณะกรรมการคือคำชี้ขาด และเห็นจุดบกพร่องต่างๆ ตามที่เห็นจากการแข่งขันนะครับ แต่ FC แฟนคลับของครูหนิงไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะยังมีช่องทางในการติดตามผลงานของครูหนิงได้อีกช่องทาง นั่นก็คือทาง Facebook หรือจะเข้าไปชมครูหนิงร้องเพลงในช่องทาง TikTok ได้อีกช่องทางนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษ สุนทรี สียิ้ม เข้าไปชมและให้กำลังใจครูหนิงกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม หลายท่านที่ติดตามผลงานของครูหนิง อาจจะเห็นภาพที่ครูหนิงออกมาอัปเดตบน Facebook โดยระบุข้อความดังนี้นะครับ ขอขอบคุณสมาคม ครูอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรมอบโอกาสให้ครูหนิงได้ขับกล่อมบทเพลง ในงานเกษียณอายุราชการ คือภาพที่ครูหนิงนะครับ ได้โพสต์ไว้ล่าสุดที่ผ่านมา และ FC แฟนคลับของครูหนิงนะครับ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ มากมาย และชื่นชมครูหนิง เพราะชอบในน้ำเสียงของครูหนิงมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ผมเองก็รอให้ครูหนิงได้กลับมาร้องเพลง ให้ FC แฟนคลับทุกท่านได้ฟังและได้ชมกันอีกนะครับ และเรื่องราวดีๆ ของครูหนิงยังมีให้คุณผู้ชมได้ชมอีกมากมาย และล่าสุดที่ผ่านมานะครับ FC แฟนคลับของครูหนิงได้มอบขนม โดยครูหนิงได้ระบุข้อความว่า ทำไมแฟนคลับครูหนิงน่ารักขนาดนี้คะ ขอบคุณสำหรับขนมเด็กๆ และคณะครูค่ะ คือสิ่งที่ FC แฟนคลับของครูหนิงนะครับ มอบให้กับคุณครู ได้ไปแจกเด็กๆต่อ น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับคุณผู้ชม ครูหนิงได้ออกมาประกาศและแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลล่าสุด และสำคัญทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยระบุข้อความดังนี้นะครับ หนูขอใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งและเตือนภัยสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะคะ เนื่องจากตอนนี้มีคนเปิดกลุ่มขอเรี่ยไรเงิน เพื่อที่จะมาสร้างบ้านให้หนู หนูขอบคุณความหวังดีตรงนี้นะคะ แต่หนูรู้สึกไม่สบายใจ และไม่มีการขอเรี่ยไรเงินในส่วนนี้เลยค่ะ ไม่มีการติดต่อหรือสอบถามอะไรมาทางหนูทั้งสิ้น ขอให้แฟนคลับทุกท่าน พิจารณาทุกครั้งก่อนโอนเงินนะคะ อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ระวังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ หนูไม่เคยขอเรี่ยไรเงินเพื่อมาสร้างบ้านค่ะ แค่เข้ามาคุย กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจหนู ก็ขอบคุณมากที่สุดแล้วค่ะ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวจากครูหนิง และให้ระมัดระวังในการโอนเงิน เพราะครูหนิงนะครับ ไม่มีส่วนรู้เห็น และไม่ได้ขออนุญาตครูหนิงแต่อย่างใดนะครับ หรือจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมบน Facebook ของครูหนิง สุนทรีศรียิ้ม ภาษาอังกฤษได้อีกช่องทางนะครับ และอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเด็ดขาด โดย FC แฟนคลับของครูหนิงนะครับ เริ่มทราบข้อมูลข่าวสารดังกล่าวแล้วนะครับคุณผู้ชม และจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ครูหนิงได้แจ้งบน Facebook ล่าสุดที่ผ่านมา และอยากฝากแชร์ ฝากโพสต์นี้ของครูหนิงนะครับ ให้ได้ทราบข่าวทั่วถึงกัน เพราะเป็นห่วงทุกคนอย่าหลงเชื่อและเข้าใจผิดว่าเป็นครูหนิง ครูหนิงใช้เฟซเดียว ตามที่แจ้งนะครับ มี FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ เข้ามาให้กำลังใจครูหนิงมากมายหลายท่าน โดยระบุข้อความว่า มีอย่างนี้อีก ทำอะไรก็ทำได้ แต่อย่าไปสร้างความเสื่อมเสียให้ครูเด้อ เป็นกำลังใจให้ครู คิดดีทำดี แบบครูเหมาะสมที่สุด ช่วยกันระมัดระวังเป็นหูเป็นตาให้ครูหนิงกันมากๆ เป็นกำลังใจให้ครูหนิงครับ ใช่แล้วครับ สิ่งใดที่ไม่ได้มาจากการกระทำของเรา เราก็ควรชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณที่กล้าออกมาบอกความจริง ให้กำลังใจนะครับ คุณครูหนิง และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของ FC แฟนคลับของครูหนิงนะครับ ที่มาแสดงความเป็นห่วงกลัวทุกคนจะโดนหลอกนะครับ และมาปิดท้ายกับภาพความน่ารักที่ครูหนิงได้อัปเดต ก็จะเป็นภาพคู่กับศิลปินดัง สาวสวยจากแกรมมี่โกลด์น้องกีต้าร์นิภาพรนะครับ อดีตแชมป์105 สมัย ในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ ที่ได้อัปเดตบนสตอรี่ของครูหนิง หรือจะมีข่าวดีจากครูหนิงและน้องกีต้าร์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารในช่องของเรา สวัสดีครับ